สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Minisoo นะคะ วันนี้เราก็มาสร้างบ้านใน Thesims Mobile นะคะ ให้ดูกัน ก่อนหน้านี้เราสร้างในช็อต YouTube ไปแล้วนะคะ แต่ว่า มันสั้นเกินมันไม่สะใจเราก็เลย มาสร้างกันให้ดูเต็มๆไปเลย ซึ่งตอนนี้ก็กำลังขึ้นโครงสร้างนะคะ ที่มีอยู่ตอนนี้จะเป็นห้องนั่งชิล1ห้อง ห้องโถงใหญ่1ห้องนะคะ แล้วก็ห้องนอน ห้องน้ำ แล้วก็ห้องครัวนะคะ ที่จะมีอยู่ ซึ่งในเกม Thesims Mobile มันค่อนข้างจะจำกัดมากๆ ถ้าเทียบกับ PC นะคะ ถ้าอยากได้ของที่มันแบบ สวยๆ หรือว่าราคาดีๆ ก็คือต้องอัพเวลเยอะๆนะคะ ตอนนี้เราเพิ่ง 17 เอง ของก็ยังน้อยๆ บางอย่างก็ใช้ของเก่านะคะ old stuff อะไรแบบนี้มาใช้ หรือว่าของที่เกมมีให้อยู่แล้ว ซึ่งถ้าจะลงทุนเนี่ยก็แนะนำให้ลงทุนกับ PC มากกว่า อันนี้ก็เป็นแก้ขัดไปก่อน สำหรับคนที่ยังไม่ได้ มีคอมแล็ปท็อปอะไรแบบนี้นะคะ สามารถเล่นแบบนี้ได้นะคะ ก็ทดแทนกันได้นิดหน่อย ถึงมันจะไม่มาก โอเค กลับมาต่อกันที่บ้านของเราก็พื้นนะคะ ตอนนี้เรากำลังเท เป็นกระเบื้องห้องน้ำนะคะ แล้วก็ส่วนอื่นๆของบ้านก็จะใช้โทนเดียวกันเลย ก็จะเป็นไม้เป็นแบบสีโอ๊กนะคะ ตอนแรกเราก็จะทำเป็นให้บ้านสว่างขึ้นมานิดนึง จะเป็นไม้โทนขาว แต่ว่า ด้วยความเฟอร์น้อยเราก็เลย ใช้เป็นโทนโอ๊กไปก่อน แล้วก็เทพื้นให้มันเป็นโทนที่เข้ากัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเขียว สีเหลืองอะไรแบบนี้ค่ะ สีน้ำตาล ตอนแรกเราอยากได้บ้าน2ชั้นด้วย แต่ว่า มันยังไม่ปลดล็อกให้เรา เราก็เลยโอเค จำใจชั้นเดียวละกัน ค่ะ ต่อไปก็ติดไฟเพื่อความสว่างหรือเปล่า ไฟอันนี้ก็จะเป็นไฟที่แบบ โอเคที่สุด แบบว่า ไม่ได้รกบ้านมากเกินไปนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มห้องแรกกันเลย ห้องแรกก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ เป็นห้องที่ ยากมากสำหรับเรา เพราะว่า มันเป็นห้องเล็กๆอะค่ะ ของมันก็น้อย ถ้าแต่งน้อยก็โล่งเกิน ถ้าแต่งเยอะก็รกเกินไป และในรอบนี้ก็คือว่าถอยเฟอร์นิเจอร์ใหม่นะคะ เพราะว่าเราได้เงินมาเยอะมาก ก็คือไม่ได้ใช้อะไรเลย นอกจากซื้อเฟอร์นิเจอร์ ก็ถือว่าแบบเป็นรางวัลให้กับ Sims ละกัน เดี๋ยวค่อยทำงานหาเงินใหม่ เงินหมดแบบเดียวเดี๋ยวเราก็หาได้ ซึ่งเฟอร์ตอนแรกของเราจะเป็นโทนสีฟ้านะคะ เพราะว่าผนังก่อนที่เราจะทุบเนี่ยเป็นโทนฟ้า แล้วมารอบนี้ก็เปลี่ยนเป็นให้แบบมีความน้ำตาลหน่อย เราก็เลยตัดด้วยสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งตรงไหนโล่งเราก็จะยัดด้วยพวกผ้าขนหนูหรือว่าพวกทิชชู่แล้วก็ต้นไม้นะคะ ให้ไม่โล่ง แล้วก็ปูด้วยพรม อันนี้มันมาเป็นเซต ซึ่งมันไม่ใช่เซตห้องน้ำด้วยนะ เราก็เอามาใช้กับห้องน้ำ ซึ่งโชคดีมากที่มันเข้ากันสุดๆไปเลย อันนี้เราขยับห้องหน่อยนะคะ เพราะว่า ห้องน้ำมันใหญ่เกินไป เห็นไหมมันใหญ่แบบ ใหญ่จนมันโล่งอะเราก็เลย ขยับผนัง ซึ่งใช้เวลาหน่อยเพราะว่า ตัวเกมเล่นค่อนข้าง control ค่อนข้างยาก แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะ โอเค ห้องต่อไปจะเป็นห้องครัวนะ ก็ใช้เฟอร์อันเก่าด้วยผสมกันไป ก็พยายามเลือกโทนที่มันตัดกับสีเขียวให้ได้มากที่สุด อันนี้หาอะไร คือดิฉันหาของอยู่นะคะ คือหมวดหมู่ค่อนข้างงงมาก แต่ก็โอเค เคาน์เตอร์ตัวนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ตัวเก่าที่มีอยู่นะคะ เพราะว่าสีมันเข้ากันมากที่สุดแล้ว แล้วก็ถอยเตามาใหม่ เพื่อที่จะได้ดูแบบ มีความจริงจังมากขึ้นในระดับหนึ่ง แล้วก็เติมเคาน์เตอร์ข้างหน้านะคะ เป็นเคาน์เตอร์เล็กๆที่ไว้วางของ และซิมไม่สามารถนั่งได้เหมือน ซิม PC เดี๋ยวเราก็จะมาตกแต่งกันนิดหน่อย เพิ่ม เขาเรียกว่าเตาขนมปังไหม แล้วก็ที่วางจานนะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะได้ใช้หรือเปล่า หรือว่าใช้ได้หรือเปล่า ก็ เติมๆไปให้เต็ม แล้วต่อด้วยถอยไมโครเวฟใหม่ ก่อนหน้านี้ไม่มีไมโครเวฟนะคะ เป็นแบบเคาน์เตอร์โล่งๆเลย ต่อด้วย หาของค่ะ ดิฉันคือชุลมุนวุ่นวายกับการหาของ ค่ะ ต่อด้วยซิงค์นะคะ ซิงค์ คือตอนแรกเราคิดว่ามันไม่มีด้วยซ้ำ เพราะว่าเลเวลเรามันน้อยอะเนาะ ของมันก็น้อยอะ ก็เลยค้นๆดูอีกที อ้าว มี โอเค เอามาเติม แล้วก็ได้เป็นซิงค์น้ำที่แบบ โทนสีไม่ค่อยเยอะด้วย ค่ะ ต่อไปก็เป็นโต๊ะ ซึ่งเราใช้โต๊ะ ในกล่อง คือในคลังที่เรามีอยู่แล้วอะค่ะ มัน ก็ไม่ได้ทันสมัย แล้วก็มันไม่ได้มีความวินเทจ คือเติมๆไปให้มันเต็มเนาะ คืออารมณ์แบบว่า เวลฉันเยอะแล้วฉันค่อยมาเปลี่ยนเธอ เอาให้เธอมาไว้ตรงนี้ก่อน ให้มันดูแบบเติมเต็มห้องครัว ต่อด้วยตกแต่งโต๊ะกินข้าวนิดหน่อย ให้มัน มีสีสัน แล้วก็ถังขยะนะคะ ลืมไม่ได้เลยสิ่งนี้ ถึงแม้ว่า Sims จะไม่ค่อยได้ใช้ ก็ถือว่าเป็นของตกแต่งไปอะไรแบบนี้ ต่อด้วย ต้นไม้นะคะ ขาดไม่ได้เลย ทำให้ทุกอย่างดูสดชื่นแล้วไม่มีที่โล่งให้เรามากวนใจ โอเค ต่อไปเป็นห้องนอนนะคะ เราเพิ่งสร้าง Sims ใหม่นะคะ เป็น Sims คู่ ของเราได้ไหม เรียกแบบนี้ได้ไหม เราก็เลยใช้เป็นเตียงคู่นะคะ ที่เราถอยมาก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งราคาค่อนข้างสูงนิดนึง ก็เอามาใช้ซ้ำ แล้วก็ของบางชิ้นนะคะ เราก็ได้เป็นแบบ พวก reward มา ก็มาตกแต่ง ก็น่ารักดีนะคะ อันนี้เป็น รูปคู่หรือเปล่า ความสัมพันธ์ยังไม่เดินหน้า แต่ฉันขอติดรูปก่อน โอเค ต่อไปเป็นห้องโถงนั่งเล่น ห้องโถง ห้องนั่งเล่นโถงใหญ่นะคะ ก็จะเป็นโซฟาตัวยาว1ตัว แล้วก็โซฟาเดี่ยว1ตัวนะคะ เพื่อความขลัง ทีวีก็จะเป็นทีวีแบบ ทีวีคุณยายใช่ไหม มันยังไม่มีการอัปเดตนะคะ เราก็เลยใช้ของที่มีอยู่ แล้วก็ต่อด้วย แจกันน่ารักน่ารัก แล้วก็โถชานะคะ ซึ่งดิฉันก็หมุนหมุนหมุนหามุมไปเรื่อยๆ แล้วต่อไปมุมนี้ จะเป็นมุม เรียกว่าเป็นเชลฟ์หนังสือนะคะ ซึ่ง ก่อนทุบก็เป็นตรงนี้เหมือนกันค่ะ ที่เดิมแค่ มันกว้างขึ้น เราก็เลยหาเชลฟ์ใหม่ สุดท้ายก็ไม่ถูกใจ ฉันก็เลยใช้อันเดิมไปเลย ค่ะ ดูข้อจำกัดของ The Sims Mobile นะคะ ก็คือวางเฉียง วางทับกันไม่ได้เลย ดิฉันก็เลยเอาโคมไปไว้ข้างๆนู่น ต่อด้วยเป็นตกแต่งเพิ่มความสดชื่นของเราก็คือต้นไม้ ขาดไม่ได้ ของตกแต่งเพิ่มเติมตอนแรกเราอยากจะให้มีกรอบรูปนะคะ แต่มันไม่ค่อยเหมาะกับห้องเท่าไหร่ ก็เลยว่า หาเป็นพวกนาฬิกาอะไรที่มันแบบ ดูวินเทจ ดู มีความหรูหรานิดนึง ก็เลยเอาเป็นนาฬิกาทรงคุณยาย ใช่ไหม ทรงคุณยายนะคะ มาตั้ง ต่อเติมด้วย ถังขยะที่เรามีอยู่นะคะ ค่ะ ห้องนั่งเล่นก็เสร็จประมาณนี้นะคะ ก็ มาต่อด้วยห้องนั่งชิลนะคะ เราอยากให้มันเหมือนเดิมก่อนที่เราจะทุบก็คือ มีความเขียวนั่งอ่านหนังสือได้ มีความแบบเป็นศิลปะบวกกับวินเทจหน่อยๆ ก็คือ ต้นไม้เยอะๆแบบนี้คล้ายๆโรงเรือนแต่ไม่ใช่โรงเรือน ก็เลยใส่เป็นต้นไม้นิดหน่อย นิดหน่อยค่ะ แล้วก็ โคมไฟโซฟาก็จะมีความเขียวความใจใดๆนะคะ ต้นไม้ห้องนี้ก็จะเยอะเป็นพิเศษให้ความชุ่มฉ่ำ อันนี้ก็จะเป็นตอนกลางคืน ค่อนข้างมืดหน่อย แล้วดิฉันลืมอะไรคะ ลืมทาสีนอกบ้านค่ะ ก็เลยใช้เป็นสีที่มีอยู่แล้วนะคะ คือโทนไม้เหมือนกัน เป็นโทนขาวๆนะคะ มันจะได้ดูคลีน บวกกับหลังคานะคะ ที่ตอนแรกว่าจะเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีแต่มาเจอเงินแล้วก็โอเค พับโครงการนี้ไปก่อน เสาก็คือจะเติมเหมือนกันแต่มันรู้สึกว่ามันรกบ้านเกินไปนะคะ ก็เลยยกเลิกไป ต่อมาก็จะเป็นข้างนอกนะคะ โซน outside ก็ธรรมดาเลยค่ะ ตกแต่งของที่มีอยู่แล้วก็จะเป็นพวกต้นไม้ ให้บ้านดูมีความสดชื่น มีชีวิตชีวา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีม่วงเพราะตัวเราชอบสีม่วง แล้วก็ตัดกับสีขาวนิดนึงให้มันดูไม่เลี่ยนจนเกินไป อันนี้กลับมาเติมไฟในห้องนอน ซึ่งตอนแรกเราไม่ได้อยากให้ห้องมันสว่างมาก แต่มันก็มืดจนเกินไปก็เลย โอเค เอาของที่มีมาเติมให้เต็มๆละกัน ส่วนห้องนั่งเล่นนะคะ คือดูแบบนี้มันโล่งใช่ไหม เราก็เลยหาโคมไฟที่มันเข้ากัน ก็เลยนั่งไถๆๆๆโอเค สุดท้ายเราก็เจอสิ่งนี้ที่เรียกว่าโคมไฟสมบูรณ์แบบมาก แล้วโปรเจกต์ตอนแรกก็คือแบบอยากได้นั่งชิลนอกบ้านอะไรแบบนี้ สุดท้ายแบบอ้าวได้แค่เก้าอี้ แล้วคือความมืดนั้นของนอกบ้าน ไม่มีอะไรเข้ากันเลย ก็เลยเก็บน้องไปก่อนละกันอะไรแบบนี้
และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะที่เราได้สร้างขึ้นมาในวันนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ